สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึง number ตัวเลขนะคะ ภาษาอังกฤษศูนย์ภาษาอังกฤษมีหลายคำมากนะคะ เริ่มจาก zero zero แปลว่าเลขศูนย์หรือจุดต่ำสุด หรือใช้กับอุณหภูมิ0องศาเซลเซียส หรือจะใช้คำว่า nought ก็แปลว่าศูนย์เหมือนกัน บางประเทศเขาก็ใช้แบบนี้นะ ต่อไปเลขหนึ่งนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ one คำอื่นๆเกี่ยวกับเลขหนึ่งนะ มันเป็นพวกสำนวนนะ ก็เอาไปจำหรือไม่จำก็ได้ two แปลว่าสองหรือสิ่งที่เป็นคู่คำอื่นๆเกี่ยวกับสองเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ใช้ twig ใช่ปะ twin twig double อะไรแบบนี้สามก็คือ three คำอื่นๆเกี่ยวกับสามนะคะ four สี่นะคะคำอื่นๆที่มีสี่เกี่ยวข้อง five ก็คือห้านะคะคำอื่นๆที่มีเลขห้าเกี่ยวข้อง ต่อไปหกนะคะ เรียกว่า six เลขหกเนี่ยมันมีสำนวนนะคะ six and seven แปลว่าสภาพที่ยุ่งเหยิงและสับสน sextuplets แปลว่าแฝดหกนะคะ หรือหกสิ่งหรือหกคน เลขเจ็ดนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ seven ถ้าเกิดเป็นคำอื่นๆเกี่ยวกับเจ็ดนะคะ seven seas แปลว่าทะเลทั้งเจ็ดเดี๋ยวจะไว้ในหมวดทะเลนะคะ seven wonder of the world คือสิ่งมหัศจรรย์เจ็ดอย่างของโลกแปด eight เก้า nine ถ้าเกิดเป็นคำอื่นๆเกี่ยวกับเก้านะคะ ninefold แปลว่าเก้าทบหรือเก้าเท่า10 ten 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 ต่อไป 21 นะคะ ก็ 20 เหมือนเดิมเลย 21 one ก็คือ 1 เป็น 21 22 ก็คือ 22 23 23 24 24 25 25 26 26 27 27 28 28 29 29 30 30 thirties แปลว่ายุคที่ 30 หรือศตวรรษที่ 30 ถึง 39 31 31 32 32 33 33 34 34 35 35 36 36 37 37 38 38 39 39 40 40 จำนวน 40 นะคะ 40 winks ภาษาพูดก็คือการงีบหลับ 41 41 42 42 43 43 44 44 45 45 46 46 47 47 48 48 49 49 50 50 50 50 สำนวนก็คือ 50 50 นะคะ หรือครึ่งต่อครึ่ง 51 51 52 52 53 53 54 54 55 55 56 56 57 57 58 58 59 59 60 60 61 51 62 62 63 63 64 64 65 65 66 66 67 67 68 68 69 69 70 70 71 71 72 72 73 73 74 74 75 75 76 76 77 77 78 78 79 79 80 80 81 81 82 82 83 83 84 84 85 85 86 86 87 87 88 88 89 89 90 90 91 91 92 92 93 93 94 94 95 95 96 96 97 97 98 98 99 99 100 hundred hundred เนี่ยแปลว่า 100 หรือจะแปลว่า 100 ก็คือ 1 100 ใช้ 100 ถ้าเกิด 1,000 ใช้ 1,000 one แปลว่า 1 thousand แปลว่าพัน หรือจะใช้ thousand อย่างเดียวก็ได้นะ จริงๆแล้วอ่ะ10,000ใช้คำว่า 10,000 ten แปลว่า10 thousand เมื่อกี้นี้แปลว่าพัน10พันก็คือ10,000นั่นเอง เขาก็เรียกว่า 10,000 100,000เขาจะใช้คำว่า 100,000 one แปลว่า1 hundred แปลว่าร้อยหนึ่งกับร้อยกลายเป็น100ใช่ไหมอ่ะ100 thousand thousand แปลว่าพันร้อยพันร้อยคูณพันก็คือ100,000นั่นเอง เขาก็เลยใช้คำว่า 100,000 1 ล้านนะคะ ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า 1 million คำว่า 1 ล้านเนี่ยยังมีสำนวนต่างๆด้วยนะคะ ดังนี้ เวลาเขาเขียนตัวเลขอื่นๆเราก็ต้องรู้หลักก่อนใช่ไหมคะ หลักหน่วยก็คือเลขตัวเดียวๆ0ถึง9อะไรแบบเนี้ย หลักสิบก็คือตัวเลขสองหลัก หลักร้อยตัวเลขสามหลัก หลักพัน ตัวเลขสี่หลักใช่ไหมเออ หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน มันก็จะมีหลัก10ล้านร้อยล้านอะไรเงี้ย หยุดแค่หลักล้านพอ อย่างเช่น101ก็เขียนว่า 100 ก็แปลว่า100อยู่แล้วใช่ปะหนึ่งก็คือ and one ก็คือ one ก็คือหนึ่งอ่ะ แล้วก็145 145ก็คือหลักร้อยก่อน 100 and 45 40 40ก็คือ 40 40แล้วก็ห้าเออห้าก็คือ five ก็คือ 145 ต่อไป 1,645 นะคะ หลักพันกัน 1,000 ก็คือ 1,000 ใช่ไหม600ก็คือ 600 six แปลว่า 6 hundred แปลว่าร้อย40ก็คือ 40 5ก็คือ five กลายเป็น 1,655 28,645 นะคะ ตัวอย่างสุดท้ายละ 28,000 ก่อน 28,000 เนี่ยมันก็คือเลข 28 ใช่ปะก็คือ 28 28 thousand แปลว่า 1,000 28 ก็คือ 28 คูณพัน ต่อไป 600 ก็คือ 600 600 40 ก็คือ 40 5 ก็คือ five โคตรยาวเลย เพิ่มเติมนะคะ 1 ล้านก็คือ 1 million ใช่ปะแต่ถ้าเกิด 10 ล้านเนี่ยก็คือ 10 million 10 ก็คือ 10 million ก็คือล้าน 10 คูณล้านก็คือ 10 ล้าน ต่อไป 100 ล้านนะคะ 100 million 100 แปลว่าร้อย million แปลว่าล้าน 100 คูณล้านก็กลายเป็น 100 ล้านนะคะ ต่อไปพันล้านนะคะ มันจะมีศัพท์เฉพาะก็คือ 1 billion 1 billion ก็คือ billion เนี่ยก็คือพันล้าน 1 ล้านล้านนะคะ trillion หรือ 1 trillion